เอาละฮะก็มีมือมาถ่ายคลิปต่อเมื่อกี้แม่งเกือบเอาตัวไม่รอดนะฮะกระบะโคตรซิ่งเลยไม่อะไร นี่นะฮะสมาชิกของเราขอเสียงสมาชิกหน่อยแล้ว แต่คนขอนี่แม่งยากเลยเสียงกูว่า เฮ้ยถึงแล้วนะฮะตอนนี้
1 กิโล
นี่เราต้องต่อรถ
แล้วรถหลังรถหลัง
ไม่ต่อครับไม่ต่อ
ไปมาพอแล้วนะ
ต้องลงพารามอเตอร์
โอ้โหสวยมากเรามาถึงแล้วนะฮะ อุทยานแห่งชาติภูเรือเฮ้ยหัวอากาศนี่
โอ้ยสุดยอด
ต่ำนะฮะเป็นไงฮะหม่อมครับบรรยากาศ
น่าจะประมาณ15 องศาเซลเซียสนะครับตามเวลา
เซลเซียสนะฮะ
เซลเซียสนะครับ
นะฮะ ฮะโอเคโหนี่
โอ้โห อันนี้กองกำลังมูเซอร์ดำมาข้าง
เดี๋ยวไปยืนถ่ายรูป
ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปหมู่กัน
หลังเนี่ย
รูปหัวครับ
นะฮะ โอเคเดี๋ยวดูนี่ว่าวิวเป็นไงนะตามมาดูหน่อย
ถ้าอากาศเปลี่ยนจะมีหน้ากากตกมาจากข้างบน
<laughs> แม่งมา เฮ้ยสวยอย่างเงี้ยสวย โอ้แจ๋วเลย เฮ้ยสวยสวยสวยไหม <laughs> นี่นะฮะสวยไหม
อันไหน
เอาไหนดีอะไปมาเขาเรียกมุมมหาชนก่อนมา อันไหนพี่ นู้นเหรอ ได้ได้ ดูนะฮะ <coughs> ผาโหลนน้อย ผาโหลนน้อยโหลนน้อยนี่นะฮะผาโหลนน้อย ก็เดี๋ยวต่อไปนะฮะก็เดินลงไปที่ผาโหลนน้อยนะครับ700 เมตรนะครับ700 เมตร เชิญเลยครับ <laughs> ขึ้นรถมาสักไกลพามาเดินลงอีกเกือบโลยังไงเนี่ย โอ้ยสวยมาก เฮ้ยสวยจริงเดี๋ยวเอาวิวไปดูเอาวิวไปดู โอ้โห
สี่เคียง
<laughs>
โอ้ เฉียงเลยทีเดียว
สุดๆนะฮะต้องบอกคำเดียวเลย สุดครับพี่น้องคุ้มมากที่ขึ้นมา ชอบมากอ่ะภูเรือ
หายใจแรงครับ
ฟอกปอดฟอกปอดนะ
ปอด จากที่เติมไปเยอะ
ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวไปเซ็นเซอร์นะครับ <laughs>
นี่วันสิบ
สุดจริงๆ หญิงจ๋าขอรูปดิ โอเคเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ